อันนี้มิก ใช่ไหมมิกใช่ไหม มิกดื่มอะไรก็สั่งนะ วันนี้เนี่ยร้อยเวรเนี่ยที่รับเรื่องเนี่ยบอกเขาไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องแบบไอ้ที่เกี่ยวกับ พวกโซเชียลพวกอะไรเงี้ย วันนี้ต้องเป็นยังไงตอนเช้า
มันเรื่องเรื่องมันมันไม่ได้นอนแล้วมีคนโทรมาหาตลอดทั้งคืนอ่ะ
จะพามาแจ้งความแจ้งไหมคะ
แจ้งไปแล้วครับเมื่อวานเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ย
ทีแรกตอนที่เลิกกันกับแฟน แฟนที่นิกอยู่ด้วยมาสามปีนิกไม่รู้ว่า
คือแฟนเก่าคนนี้เลิกกันไปนานหรือยังคะ
เพิ่งเลิกค่ะ
เลิกกันไป
ของของนิกเหรอคะอันนี้คือเปิดสาธารณะเห็นเห็นหมดค่ะ ค่ะ
แต่แต่คนที่พี่สงสัยว่าจะเป็นคนที่
ห้าครั้งแต่นิกไม่รับนิกอยากรู้ว่าเป็นใครแต่ทีนี้นิกก็เลยไปขอดูคนที่เป็นเพื่อนร่วมกันไปดูประวัติมันกลุ่มขอนแก่น ขอนแก่น
รูปพวกนั้นไม่เท่าไหร่อันเนี้ยข้อข้อความทั้ง
ที่โทรมาอยู่ห้าสายไลน์มาสองค่ะ เขาเขามีลูกด้วยกันเขาบอกว่าพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขามีลูกด้วยกันสองคนเขาก็เลยไลน์มาด่านี่ก็เลย สามสิบแปดค่ะ
อ๋อ แต่คบกับเราตั้งสามปีอยู่ด้วยกันเนาะ
สมาชิกซื้อพรุ่งนี้นะเสื้อมาแล้ว
ขอมาอยู่
พี่ปิ๊กบอกว่าเจอกันที่ที่ช็อป ซื้อวันนี้ได้ไหม
อันนี้เอาเอาเอา
อันนี้เรามารู้ตอน
เอาอีกรอบนึงอ่ะเป็น
เห็นเห็นในประวัติแล้วคืออยู่ด้วยกันมาสามปี แล้วทีนี้เขาลงไปเชียงรายแค่วันเดียว เขาก็โทรมาฮัลโหลอีห่ามึงรู้ไหมว่ามึงกินผัวกูก็เลยว่าไม่รู้ค่ะก็แฟนนิกนะ มึงรู้ไหมคนที่มึงบอกว่าที่รักอ่ะคือผัวกูมีลูกด้วยกันสองคนอยู่ด้วยกันมาสิบปีแล้วนิกก็เลยไม่รู้ เขาไม่เคยบอกนิกเลยว่าเขามีแฟนถ้าคือรู้ว่าเขามีแฟนคือนิกไม่อยู่แล้ว ทีนี้เขาก็โทรกลับมาเออนี่ตามที่แฟนที่พูดนั่นแหละ ตั้งแต่ตอนนั้นคือนี่ไม่ติดต่อเลยนี่ก็เลยว่าเออถ้างั้นก็เลิกกันเถอะถ้ารู้ว่ามีแฟนคือนี่ไม่ยุ่งหรอก ไม่พอเขาส่งมาด่านี่ตลอดเลย
ทีนี้วันนี้วันนี้ที่ที่เรา เขาเสีย
เขาเขามาแจ้งความเลยตำรวจว่าไงครับเบื้องต้น
ตอนนี้มาแจ้งความเหรอตำรวจบอกว่าให้มาหาเอกสารเพิ่มตำรวจ
คือข้อมูลเขา
ข้อมูล
เขาไม่เก่งเรื่องนี้ครับ
ทีนี้วันนี้ที่เรามาแจ้งความนี้หรือเรามาแจ้งความเรื่องอะไรคะ
คือพอดีเรื่องมีมีมีข้อมูลมาเพิ่มได้เบอร์โทรได้อะไรมาเพิ่ม
ตอนนี้เราเดือดร้อนที่ที่ส่วนที่เราโดนเดือดร้อนหนักๆนี่คือหนักที่สุดคือยังไงคะ
คือเขาโทรมา น้องยังรับลูกค้าอยู่ไหม ยังรับ
หมายถึงคนที่เขาเอาเบอร์โทรมาจากนี้
ใช่ ใช่
โทรมา
ค่ะ เที่ยวเบอร์มา